ไงบ้างวันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจกันเต็มเลย
ครับก็ดีใจมากเลยก็ไม่ได้มา จัดงานตรงนี้นานแล้วครับ ก็ดีใจมากเลยที่แฟนคลับมาให้กำลังใจกันแน่นเลยมีชั้นสองด้วย
วันนี้เราก็มาร้องเพลงด้วยแต่ละคนก็ซิงเกิลเพลงร้องเป็นยังไงบ้างคะ
ไอ้ครับ
วันนี้เราก็เอา
มาร้องเพลงด้วย
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เพลงใหม่ด้วยใช่ไหม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับความรู้สึกวันนี้ได้มาร้องเพลง
ครับ ก็ได้มาร้องเพลงงานดีๆก็ดีใจครับ แล้วก็ ก็เป็นร้องเพลงของโฟร์ทครับเป็นเพลงใหม่ชื่องอครับผมก็จะเป็นเพลง OST ครับของซีรีส์ล่าสุดครับก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่ารักหรือเปล่านี่
อย่างตอนนี้เป็นไงบ้างคะคิวงานเรา
อะไรนะครับ
แน่นขนาดไหนแล้วคะ
คิวงาน
ถึงปีหน้า
อะไรนะครับถึงปีหน้า
คิวงานถึงปีหน้า
แล้วครับถึงปีหน้าแล้วก็ รับงานได้เรื่อยๆครับรับงานได้เรื่อยๆ <laughs> ก็ยังพร้อมทำงานอยู่ครับ แล้วก็ อยากร่วมงานกับหลาย ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ บริษัทหลาย ๆ ศิลปินหลาย ๆ คนครับ
แต่ที่แน่เห็นว่าจะบินไปต่างประเทศไปหาแฟนๆที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
อาทิตย์หน้า
ใช่ครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปไทเปกันครับผมเป็นเรียกว่าอะไรคอนเสิร์ตของ Run the World คอนเสิร์ตครับก็จะมีไปอีกหลาย ๆ ประเทศครับ แต่ว่าประเทศที่กำลังจะไปคือไทเป
แฟนต่างประเทศรอเจอเราได้เลย
ถูกต้องครับ
เป็นไงความพร้อม
อย่างล่าสุดที่เราไปอยู่บนเวทีเราหลุดว่าปีหน้าเราจะมีโปรเจกต์คู่กัน
ไม่รู้เลยครับคนนี้
เอ้าใครพูดจำได้ไหมใครพูดบนเวที
คือ คือก็มีเรื่อยๆแหล้วเพราะว่าเราเป็นคู่กันนะแล้วก็ต้องมีโปรเจกต์ที่มันอยู่ด้วยกันตลอดนะเพราะว่าเราไม่ไปไหนแน่นอนเจมีไนน์โฟร์ทไม่ไปไหนแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงครับ แต่ว่าก็จะมีโปรเจกต์ที่ทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์หรือโปรเจกต์ที่ทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์
ก็คือพูดได้ใช่ไหม
ก็คือพูดยังพูดไม่ได้ครับ
ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อะไรครับ
ค่าปรับไปแล้วไม่ใช่เหรอคะยังจะพูดอีก
คือผมรักแฟนคลับแค่ไหนคือพี่ถาบอกว่า300,000หยอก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 เราเล่นหรือเล่น คืออยากให้รอลุ้นดีกว่าไม่บอกแค่นี้แหละว่าจะมีโปรเจกต์ลับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นโปรเจกต์อะไรอยากให้เราติดตามครับใช่
อย่างเจมีไนน์เป็นไงบ้างครับว่าโปรเจกต์ลับเจมโฟร์ท
ครับผมก็
มันเป็นแบบไหนอะ
ที่จะต้องแถลงเดือนนี้หรือเดือนหน้าเลยแหละแถลง
เดือนหน้าเดือนหน้า
ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
ใจ
อะไรนะ
ใจหน่อยเจ
เอ้าผมไม่รู้เรื่องจริง
ไม่ใช่คือ26พฤศจิกายนนี้จะได้เห็นเจมโฟร์ทบนเวทีไหม
ๆเอารู้วันที่แล้วด้วยเหรอ
26 พฤศจิกา26 พฤศจิกาคือวันแถลงข่าวเหรอ
เอาผมยังไม่รู้เลยเนี่ยวัน
เออ
ใช่ก็
ก็รอลุ้นนะ
รอลุ้นดูแล้วกัน
เออรอลุ้นอยู่
เป็นไงบ้างพอเราปล่อย spoil ตรงนั้นไปหลายคนก็ไปจับว่าจะต้องเป็นโปรเจกต์อะไรหรือว่าซีรีส์หรือว่า
ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะของปีหน้าผมยังไม่ได้ถ่ายเลย Scarlet Heart ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่าย
ถ้าที่มีคนอยากตอบ
ครับ
อยากตอบ
ได้ผมตอบได้หมดเลยครับผมจริงใจต่อ พี่ตลอดครับ อะไรครับผมขี่ม้าครับ
อันนี้มา
ไปเรียนขี่ม้ามา
อ่ะแล้วถ้าสมมติปีหน้าต้องร่วมงานกันเราอยากทำอะไร
อยากขี่ม้าครับ
ได้พาเจมีไนน์ไป
ไม่พาเจมีไนน์ไปขี่ม้าโอเคเฮ้ยขอโทษอันนี้ขอโทษอันนี้ถอนคำพูดถอนคำ
อ่า
สอนสอนสอน
พูด ถอนคำพูดถอนคำพูดครับท่านประธาน
อ่ะตอนพูดอ่ะอยากอะไรนะ
ถอนคำพูดท่านประธาน
เออ
take สองอ่ะ
ครับ take สองอันนี้ไม่อยากเอาลงครับขอร้องขอร้องมาดู
เออเออเออ
เขาไลฟ์ค่ะ
เขาไลฟ์สด
เอาไลฟ์สดไม่ทัน
เออ
ตอนนี้ขี่ม้าทั้ง
แล้ว
X แล้วขี่เจมีไนน์ทั้ง X แล้ว
คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ขอโทษขอโทษขอโทษอันนี้คือเป็นมุกแต่ว่าไม่ทันคิดขอโทษครับ
อ่า
แล้วสรุปเราอยากทำอะไรถ้าปีหน้าต้องร่วมงานโปรเจกต์กับเจมีไนน์
ถ้าปีหน้าอยากทำอะไรเหรอครับถ้าร่วมโปรเจกต์กับเจมีไนน์ก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นซีรีส์กับเจมีไนน์นะครับใช่ครับ
แล้วเจมีไนน์ไงได้เล่นเราเป็นยังไงบ้างปีหน้า
ยังไม่ได้อะไรงง
ไม่ได้เล่นเนาะอยู่ดีก็มีสติ
ก็คือร่วมงานกันอยู่แล้วยังไงก็ได้เจอเจมีไนน์โฟร์ทอยู่แล้วครับเพราะว่าก็ร่วมงานกันมาตั้งนานแล้วแล้วก็จะอยู่ไปเรื่อยๆครับ
เออ
จะอยู่ไปจนกว่าคนจะไม่ support
ถ้างั้นพี่ถามสมมตินะอันนี้คือสมมติถ้าต้องเล่นซีรีส์ด้วยกันน่ะเจมีไนน์อยากเล่นอะไรกับโฟร์ท
ถ้าสมมุติว่าจะเล่นซีรีส์ด้วยกันอยากเล่นเป็นบทอะไรเหรอครับ
เล่นบทไหน สมมติ
บทอะไรก็ได้ครับพร้อมหมดครับ
แล้วโฟร์ทน่ะถ้าไม่ขี่ไม่ชวนไปขี่มาแล้วอยากเล่นเป็นอะไร
เออ อะไรครับ ก็ อยากเล่นเป็นบทแบบ โตขึ้นไปหน่อย
อยากขึ้นมหาลัยแล้วครับ
ก็คือไม่อยากขาสั้นแล้ว
ใช่ อยากขึ้นมหาลัยแล้วอยากใส่ชุดนักศึกษาแล้ว
อ๋อ อ่ะไม่งั้นฝากซีรีส์ปีหน้าไม่ใช่ฝากโปรเจกต์ปีหน้า
ครับฝากซีรีส์เอ้ยฝากโปรเจกต์ปีหน้า
เคิร์มไปแล้วไปเวเคิ
เอาใช่ไหม
ไปเคิร์มไปเคิร์มไง
ร์มไปแล้ว
โอ้จ้านะ
พี่มาร์คสอนมาอันนี้มุกตลก
ฝากโปรเจกต์เจมีไนน์โฟร์ทปีหน้า
ครับก็ฝากโปรเจกต์เอ้ยเดี๋ยวเอ้ย
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
จะ ไม่ ฝากโปรเจกต์ของเราสองคนไม่รู้ว่าจะเดี่ยวหรือจะแยกไง
อ่า
ก็ฝากด้วยครับผมก็ เร็วๆนี้ก็จะได้ดูกันครับ
ตอนนี้เรากลายเป็นเขาเรียกนะไอดอลฟันน้ำนมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างหลังจากเราเลี้ยงลูก
ไอดอลฟันน้ำนมเลย
ใช่
การงานเลี้ยงลูกกลางงานมาแล้วเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
คือช่วงนี้ก็มีแฟนคลับแบบว่าเด็กๆรุ่นแบบจิ๋วๆอะไรเงี้ยมาเป็นแบบซีพี่โฟร์ทพี่เจมบ้างอะไรเงี้ยก็ดีใจมากเลยครับที่ได้เป็นไอดอลของเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะผมก็มีไอดอลเป็นแบบรุ่นพี่ในวงการบันเทิงพอแบบได้เห็นเขาแล้วก็อยากเป็นเหมือนเขาดีใจมากเลยที่ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นหลังๆให้มาทำงานเหมือนเราอะไรเงี้ยก็
เออ
พี่โฟร์ทพี่เจมส์20เราดูแลแฟนคลับแก๊งนี้ยังไงบ้างฟันน้ำนม
แล้วฟันน้ำนมยังไงบ้าง
ครับ
ส่วนใหญ่โฟร์ทจะเป็นคนดูแลเด็กมากกว่า
ค่ะ
ครับครับก็
ผมเล่นกับเด็กไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
แล้วแต่เห็นมีคลิปหนึ่งเราสายตาอ่อนโยนมากนะเจ
เออ
เจอแฟนคลับเด็กน้อยอ่ะ
คือเรียกว่าอะไรผมอ่ะคือคนที่ชอบเด็กนะแต่ว่าหมายถึงไม่รู้ว่าจะเข้าหาเด็กยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าโฟร์ทเนี่ยถ้าเจอเด็กอะไรอย่างเงี้ยจะเข้าหาแล้วไปเล่นกับเด็กเลย
เออใช่แต่ว่าก็ไม่สามารถแบบดูแลได้ทุกคนหรอกอย่าง ก็จะเป็นแบบคนๆไปแต่ว่า เราก็พยายามทำตัวให้มันเป็นคนดี
อ่า
ทำตัวให้มัน ทำตัว <laughs> ถึงแม้ว่าจะผมก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรแต่ว่าก็พยายามทำเป็นแบบ แบบอย่างให้
แป๊บนึง take สองโฟร์ทเอาใหม่
ก็จริงๆคือคนเรามันไม่ได้คนดี100%คนดีคนเราไม่ใส่สะอาด100% ก็
เป็นคนดีเรา เออใช่ใช่ แต่ overall ก็ดี
พยายามจะโชว์ด้านที่มันดีๆออกสื่อให้น้องๆให้ได้เห็นว่าพี่โฟร์ททำแบบนี้นะ
เออ เออมีแต่ร่างดีๆ
ไม่งั้นสุดท้ายแล้วแนะนำว่าถ้าน้องๆจะเอาตามแบบพี่เจมส์กับพี่โฟร์ทต้องเอาแบบไหน
อย่าเอาแบบอย่าง
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
สักหน่อยหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างก่อนจบ
ต้องประกวด
ครับ
Thailand Superstar
เอ อไม่ใช่น้องๆนะครับน้องเราต้องมีความพยายามนะครับมีความมุ่ง
เออ
วิริยะอุตสาหะ
มานะ อุตสาหนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับผม
เออ
ครับผม
ประมาณนี้แหละ
ครับสอนได้แค่นี้แหละน้อง
โอเค
โอเค
ครับผม
insert ก่อน insert แป๊บนึง